ผมกำลังเข้ามาจะทำงานนะตอนนี้เพื่อนทำงานเสร็จพอดีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนจะรับงานอะไรเป็นงานต่อไปแล้วกันนะไปดูกันได้เลยครับพ่อมเพราะว่า เราไม่ใช่หัวห้องอันนี้คุณผู้ชมอ่าถ้าจะรับงานนี้รับได้ปะ ผมรับไม่ได้นะครับเห็นไหมต้องเป็นหัวห้องรับเท่านั้นนะครับ รับดิพี่ผมไปด้วยพี่อ่ะ เอาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยเฮ้ยกูไปด้วยดิเอาเฮ้ยเฮ้ยผมไปลองอันนี้ด้วยว่ะไปด้วยเออ อ๋อมาลองอันนี้ด้วย <laughs> มาลองสนามใหม่เอ้ยไปชนของเขาพังอีก โอ้พระเจ้ารับงานดิพี่เอ้ยรถพี่ไม่ทำงานล่ะ อ่าอ่าน่าจะรับแล้วนะครับไปด้วยไปด้วยไปด้วยอ่า มันมันขึ้นได้แค่สองคนแต่ว่ามันเป็นสี่ประตูมันรับงานไหนวะ เขารับงานอะไรอ่ะ อ๋อมันรับงานตรงนี้งานอะไรวะ มันทำลานจอดรถพระเจ้าเออ มันอึดโอ้โห เอาเฮ้ย อ่าโอ้โหมันไม่มีอะไรทำแล้วเหรอเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะว่ามันมีรถขุดหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอารถขุดมาใช้นะครับคุณผู้ชมครับ นะ บอกแล้ว อ๋อมันมีรถขุดหรือเปล่าวะโอ้โหแล้ว โอ้โหแล้วเขาไม่เปิดจุดไม่เปิดอะไรเลยนี่หว่า ดี แอล ซี ก็ไม่มี เดี๋ยวเอาเอาเป็น เอาเป็นแคทแล้วกันนะ ดี แอล ซี ไม่มีก็เอาแคทแล้วกันนะมีเงินมีสี่สิบเอ็ดล้านอ่ะ พระเจ้าเออไหนรถขุดผมมารถขุดยังไม่ได้เลยคุณผู้ชม เอาทำไมอ่ะ ทำไมมันเช่ารถขุดไม่ได้อ่ะรถรถอยู่ในบ้านมีปะ อ๋อมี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  อ่าออกมาผมจะขับรถขุดเองลงไป เดี๋ยวผมขับรถขุดเอง พี่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉันก่อน แม้บางทีว่าเธอเป็นคนใจร้อน ใช่ปะ จัดไปครับจัดไปคุณผู้ชม มาแล้ว อ่าผมสามารถเราสามารถเปิดไฟใส่เขาก็ได้นะครับเห็นไหม เออ เปิดไฟสูงไฟต่ำใส่เขาก็ได้นะครับ มามามา พี่เอารถตักพี่ก็เอาผมเอารถขุดอ่ะอ่าผมชอบรถขุดไงลุงเพ่ จัดไปเลยลุงเพ่จัดไปละ ปึ๊บจัดไปแล้วครับจัดไปเลยทำไมมันมืดจังเนี่ยลุงพี่เอ้ย แม่งเพิ่งห้าทุ่มเองพระเจ้ามา แล้วไอ้นี่ขับอะไรเนี่ยฮะ ไอ้นี่ขับอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่หน้าที่ เดินตามหลังเขาเหรอเนี่ยฮะ ไอ้นี่ขับอะไรเนี่ย ขับอะไร เดี๋ยวไอ้นี่มันขับอะไรเนี่ยคุณผู้ชม ขับอะไรเนี่ยพี่ขับอะไรเนี่ย โอ้ เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะอ๋อน่าจะไปเอารถเนาะ โอ้รถแคทมันคันใหญ่นะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ออกอีกอะไรวะ อ่าโยนออกไปครับ พี่ไม่เปิดไฟมาพี่เปิดไฟหน่อยดิ เออเอา เอาทำไมอ่ะ เอาทำไมผมกดกระพริบลงกระพริบตามอ่ะ เออตอนนี้เข้ามาสี่คนแล้วโอ้มันเอาไปเทมันเอาไปเทกลางถนนคุณผู้ชมมีแต่อะไรแปลกๆไว้แต่ละวัน เอามาสี่คนแล้วนะครับตอนนี้ คนหนึ่งเลเวลร้อยอ่ะคุณผู้ชม อ๋อจัดไปครับจัดมา <laughs> เทใส่แม่งเลย นี่ครับ ถ้าเขามีจอยจอยรถตักแล้วก็เออเขาก็ใช้เขาก็ขับรถตักอ่ะผมมีจอยรถขุดผมก็ต้องขับรถขุดนะครับ อ๋อ นี่ครับผมจัดไปแล้วครับจัดไปละ เออ ทำไมรถตักมันไม่อยู่เฉยๆเลยวะคุณผู้ชม บ้าบอจริงๆเลยเนี่ย ปึ๊บแน่ เฮ้ยใครเอาแท็กเตอร์มาวะ อือ เอาเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาขายรถขุดผมอีกนะ ใครไม่ทำงานนะครับใครไม่ทำงาน ใครไม่ทำงานครับมีคนไม่ทำงานไหมครับ มีคนไม่ทำงานหนึ่งอัตรานะครับเอาหายอีกแล้ว ใครไม่ทำงานโดนนะครับ อ๋อแสดงว่าเขาเขาเปลี่ยนจากรถเขาเปลี่ยนจากรถตักเป็นรถขุดเนาะ เฮ้ยเขาเปลี่ยนจากรถตักเป็นรถรถแทรกเตอร์ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ยกำลังตักมันมัน เดี๋ยวเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่โอ้พระเจ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเซิร์ฟไหนวะเมื่อกี้พระเจ้าเอ้ย เซิร์ฟไหนวะอันนี้สามสี่สองสองสอง เซิร์ฟไหนวะอันนี้เข้าไปแล้ว อันนี้หนึ่งสี่อ่ะเข้าไปเล่นกับไอ้นี่ก็ได้ไหม พระเจ้าเอ้ย มันหลุดได้ไงวะคุณผู้ชมคนเต็มเหรอโอ้อะไรวะเอ้าแล้วนี่ก็เข้าไปเล่นไม่ได้ โอ้อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟห้าไอ้เลขห้าเนี่ยดีนะครับเพราะว่า มันมันไม่ ping เลยครับคุณผู้ชม อืมมันมันไม่ ping อ้าวนี่ไงเข้าไปเมื่อกี้อันนี้เลเวลร้อยเลยอ่ะคุณผู้ชมเล่นอย่างเยอะอะเลเวลร้อยอ่ะพระเจ้าเอ้ย อ่ะมาแล้ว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  กลับมาแล้ว เกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะครับผม ต้องรอมันเปิดอีกนะครับมา นี่ไงเปิดแล้ว แคทผมแคทผมเน่แคทผมเกือบจะหลับจะกลับมาได้เป็นไงล่ะ อ่ามานี่มาได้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  อันนี้อันนี้พวกนี้ก็เด้งเหมือนกันใช่ไหม เด้งเหมือนกันเหรอ ใครใครไม่ทำงานวะใครไม่ทำงานโดนผมนั่นน่ะ เฮ้ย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 ไอ้นี่ดันอย่างเดียวเลยเฮ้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 ยอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ก็ดันอย่างเดียวเลยน่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ทำงานอีกแล้วเนี่ย ฮะ ไอ้นี่ทำงานปะเนี่ย ไอ้ไหนไหนไอ้ใครไม่ทำงาน ใครไม่ทำงาน ใครใครไม่ทำงานครับ ใครไม่ทำงาน ใครไม่ทำงานขาใครไม่ทำงาน คนนี้เหรอไม่ทำงานอ่ะ เออใครไม่ทำงานครับเนี่ยโอ้โหพระเจ้า ทำงานปะเนี่ยน้อง สงสัยสงสัยมันเช่ารถอยู่เอ้า เพื่ออะไรวะเนี่ย ทำไมมันหลุดบ่อยจังอ่ะโอ้พระเจ้าเดี๋ยวตัดเลยนะคุณผู้ชมนะเอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไม่ได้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 มันต้องขับรถคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้าวเฮ้ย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  ไอ้นี่มึนอะไรของมันมันมันเตะผมออกเหรอไม่ได้นะ เดี๋ยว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 ไอ้นี่ต้องต้องคุยกันแล้ว เตะผมออกไม่ได้นะผมไม่ยอมนะผมรอเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาคันใหม่ไปขับก็ได้เอาลิฟแฮร์ก็ได้เอา <laughs> เออเอาเอาคันเล็กเอาคันเล็กไหมไม่ต้องเอาคันใหญ่ไปเลย ไม่ได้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 เตะผมออกไม่ได้นะผมไม่ยอมนะ ไม่ไอ้นี่มันบังอาจ ทำไมมันว้าไปไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ โอ้ เอาเฮ้ย เออนี่ไง พระเจ้าเอออะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันอะไรมันเตะผมออกเหรอไม่น่านะมันจะเตะออกเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ได้มันจะเตะออกทำไมอ่ะไม่ไม่ได้ดิมันเตะออกไม่ได้หืม ใครเมื่อกี้หืม หืม คือ จะให้ผมขับรถขุดอย่างเดียวว่างั้นไอ้จะให้ผมขับแทรกเตอร์อย่างเดียวว่างั้น ไม่ได้มันไม่ได้พี่ไม่ได้ เออไอ้ไอ้นี่มึนอะไรของมันวะเนี่ย เนี่ยผมก็จะขับแทรกเตอร์ไอ้ผมก็จะขับรถขุดนี่พี่ พระเจ้าเอ้ย อ่าจัดไปครับจัดไป แล้วก็โยนออกไปแล้วกันครับ ใครมันขับแทรกเตอร์มาอีกวะเนี่ยโอ้โหเครนพระเจ้า โอ้ โอ้ยนี่ดันอย่างดีเลยว่ะคุณผู้ชม อ่าเราก็จะเราก็จะขุดแล้วกันนะครับไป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  ลอกลอกดินครับลอกดินลอกนาครับลอกนา เฮ้ยทำไมเปลี่ยนมุมมองไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ยทำไมทำไมเปลี่ยนมุมมองไม่ได้อ่ะ เออเอาเฮ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อเอางานเสร็จ งานเสร็จเฉยอะไรวะมันข้ามเหรอมันกดข้ามเหรอไอ้นี่ ใช่ปะ อ๋อเอ้ยไม่ข้ามนะอ๋อมันเสร็จแล้ว มันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ปึ๊บเอารถออกครับรถออกใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่อ่าใจเย็นครับ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่ได้เอาพี่จะขึ้นมากับผมทำไมอ่ะ เอารถคุณรีบแฮออกนะครับผมเรียบร้อยครับผม ขนของครับขนของใครมีใครเอาของมาปะเนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ยอ่าครั้งนี้โดเออเอเขาเรียกว่า อันนี้ไปสองครั้งนะครับคุณผู้ชม เด้งไปสองครั้งแล้วนะครับแม่ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เอาแล้วมึงไปไหนอะเฮ้ยจะถ่ายรูป จะถ่ายรูปเออ นะครับผมก็เด้งไปสองครั้งแล้วกันนะวันนี้เอ้า มีแต่คนให้หายไปเอ้ยช่างมันเถอะสวัสดีครับ เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันวางอย่างนี้วะเนี่ยเอา อ๋อวางหนึ่งอันไปแล้วใช่ไหม